อันนี้วัดเขาช่องชาดนะครับผม อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับ โหบรรยากาศครับผม หน้าผาสูงเลยครับ อันนี้อยู่ริมหน้าผานะครับ ริมหน้าผานะครับ ดู สูงมาก เห็นไหมครับ สูงมาก นี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับผม ลมเย็นสบายครับวันนี้นะฮะ นี่นะครับ จุดเช็คอินนะฮะ ผาสาม แผ่นดิน เขาช่องชาดครับผม สูงมากครับผม สูงมาก โอ้โห เชิญมาเที่ยวกันได้นะฮะ ลมแรงๆนี่อย่ามายืนนะฮะ อันตรายสักหน่อย ขาสั่นกันเลยทีเดียว เดินชมครับผม องค์พระใหญ่นะฮะ องค์พระใหญ่ นี่ฮะข้างบนโดยรวมครับผม โดยรวม ครับผม โอเคนะครับ